ไม่ต้องอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มากินหมูจุ่มกันได้ยังครับ
อันนี้คือสันใน
สุดเด็ดอร่อยมาก กับยำย่างหมูช่างน้อย
ตอนนี้ก็ไหลต่อได้นะคะ อิ่มละ แต่ก็กินได้ต่ออีกนะคะ เดือดเดือดเลย น้ำจิ้ม น้ำจิ้มตรงนู้นก็มีนะคะ
เอ้า น้ำหยอดเลยลูก
ถ่ายน้ำจิ้มให้เขาดูว่าสวยดิ
ดูสีน้ำจิ้มอร่อย
เนาะสี
สีน้ำจิ้มสวยไง
โอ้ไม่มี พี่เบาเหลือพันสอง นี่
อะไรวะ
เหลือพันสอง
เปิดชั้นสองเหรอ
พันสอง
ต้องถามพจมานนะคะ พจมานคะ อร่อยไหม
อร่อย ปกติห้าดาวนี้ให้ยี่สิบดาว
มองกล้องค่ะ อ่ะชวนพี่เขามากินดิ ติดตามได้ที่เพจอะไร
พี่ชมพู่ทำกินเอง
นะคะ
ป้าหมูไหมให้
แล้วเดียนี่นะเป็นละมัง
ป้าหมูไหม
อีไปเปิดตรงนู้นให้เรียบร้อย
เปิดแล้ว
นะดูดีๆ
เดี๋ยว
พลาดหยิบไม่ติด
กินหมูหมดไปแล้วชาม
หยิบไม่ติด หยิบไม่ติด
บอกให้พี่เขาว่าแซ่บระดับไหน
แซ่บมากมาก ยิ่งกว่าร้านหมูจุ่มทุกร้านที่กูเคยทาน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นางอยู่เป็นนะคะ
วันเอาน้ำให้ป้าน้ำสิงนะ น้ำสิงคนเล็ก
ถ้า เอ็ม เค รู้ถึงการมีอยู่ของ
เขาจะมาซื้อสูตรนะ
พี่ชมพู่ทำกินเองนะคะ
เจ๊ง
เอ็ม เค มีหนาวนะคะ
เช่ง
อ่ะบอกไปบอกพี่คนดีรสชาติแม่ทำเป็นไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ เอ็ม เค มีหนาว
นี่คือหมูหมักเอง ดูนะครับ
หมูหมักเอง
นี่เนี่ยของเราคนเดียวของปีเตอร์คนเดียวนะครับ
อยากซื้อ
ใครมีปีเตอร์อะ
ปวดเรียกเขาว่าปีเตอร์นะคะ
ปีเตอร์กินเองนะฮะนี้
อยากอยากซื้อก็ซื้อที่เพจพี่ชมพู่ทำกินเอง
น้องก็จะเริ่มขายของแล้วนะคะอ่ะอ่ะขายเลยค่ะ
ถ้าอยากซื้ออยากกินต้องซื้อที่เพจพี่ชมพู่ทำกินเอง
เอาละนางเริ่มขายของละ
เพราะอร่อยจริง
อร่อยจริงนะ ปกตินางไม่กินนะเนี่ยลดความอ้วนแต่แบบอันนี้กินหมดเลย
หมูหมักไม่กินเค็ม
โอ้โห
เพราะว่าอร่อยมาก
แล้วเบอร์อะไรน่ะ
มันไม่ร้อนไม่ถึงเหรอ
ปรับเป็นโลไหม ปรับเป็นไฮไหม
ได้
ซื้อได้ที่ที่ดี
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ปรับก่อนเนี่ยไม่ต้องปรับแล้ว
ค่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวต้องปรับไหมใช่ไหม
ไม่ต้องปรับแล้ว
แปลกนะเวลาสามชั้นเวลามันหมักอ่ะ
ไม่
มันมันจะดึงๆเนาะ
ทำไงเนี่ยเหลือเป็นถ้วยเลย
เก็บไว้ในตู้เย็น
บดบดใส่ทำน้ำจิ้มอย่างนี้ได้
ในตู้เย็น
พริกเหลือนะคะ แต่ว่าเพราะว่ามันมันกินกับน้ำจิ้มพันท้าย แต่ว่าอันนี้เราทำน้ำจิ้มเองก็เลยน้ำจิ้มพันท้ายก็เลยเป็น
ไม่
เป็นไม้ไปเลยนะคะ
อีกแล้วครับนี่
ไม่มีใครแตะเลยน้ำจิ้มพันท้าย
พี่โอชวนน้องแพรวน้องแพรวมาอยู่ในกล้อง
แล้ว มา
เมื่อกี้กับพี่ปีเตอร์
แล้วมากินกับพี่โอเลย
อันนี้ผมพี่โอน้องแพรวตัดนะคะ หล่อนะทรงผมแพรวบอก หล่อเลยแพรว
แพลวดูแพลวดู
อ่ะแพรว
นี่สำคัญนะแพลว
ไม่มีไม่มีไม่ใช่ช่างเลยเป็นปีเตอร์
ดูปีเตอร์กินนะแพรว
อืม
ปีเตอร์โอ
อ่ะชวนน้องแพรวมากินพี่โอ
แพลวมากินด้วยกัน
นี่ใส่ให้ดูไงได้ไปเผ็ด
น้องพีบอกพี่แพรวมากินด้วยกัน
กินนะ
มากินด้วยกันนะคะพี่แพรว นี่ใส่เอารสชาติไม่ได้ใส่เอาเนี่ย อันนี้ก็แช่ตู้เย็นได้ใช่ไหมคะ
ฝีมือพี่ชมพู่หมักเองเลย
ไปเลยไปเลยฟ้าไม่มีห่วงอ่ะ ตักไปเลย
ไม่อันนี้เอาทำเป็นน้ำพริกไทย
ตักไปเถอะ
ปลา
คุณแม่ยอมแพ้นะคะกินเยอะมาก อันนี้คุณพจมานก็ตักไม่ไหวเลยนะคะ นะคะพจมาน
เห็นหน้าเงียบๆมากเนี่ยนะคะ
เห็นอย่างนี้ร้องเพลงเก่งนะจะบอก
เดี๋ยวพอสามชั้นหมดก็กินที่อันที่ไม่เป็นสามชั้นบ้าง
กินวุ้นเส้นเหรอวะเมื่อกี้หนูอยากเอาวุ้นเส้นกองกับผักเลยเป็นก้อนเลยอะ
น้องแพรวบอกครอบครัวสุขสันต์ สรรหาแต่ของกินน้องแพรว
พอ
น้องพีนี่รู้สึกจะกินหมูไปประมาณหนึ่งกิโลแล้วนะคะ
แหมกินไม่ถึงสอง
ช้างน้อยอีกกี่ซองนะ
ฟองเดียว
ไม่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 
หนูกินไปสองซอง
ไม่ เธอไม่ได้กินช้างน้อยซองเดียวแน่นอนพี
อันนี้ลุงต้องเอาไปเก็บ
ไว้เก็บที่หลังเพราะว่าไปไม่กลับเลย
เราก็เอาหมู หมูสันในออกไปให้หมดก่อนแล้วเราก็ได้ได้กินกันได้
เดี๋ยว เอาขนมหวานก็จะมีข้าวเหนียวมูนป้าแจ๋วอีกนะคะ แล้วก็มีอะไรขนมหวานหลายอย่างอยู่เนาะ
มีข้าวเหนียวมูนแล้วก็สังขยา
มีสังขยานะคะ
ตะโต๊ะ อยากมาล้อเรา โอ้โหอร่อย
เป็นไงครับ อร่อยไหม
โหลูก
โอ้
ตักไปเลยพดตักไปเถอะลูกแล้วก็ผักเขี่ยทิ้งไม่เป็นไรตักไปเลย พี่อย่าไปแกล้งน้องให้น้องกินบ้าง
เดี๋ยวหนูตักให้ กินไม่สุดโกนอยู่ ไปนี้แหละน่ากิน
ตักไปเถอะแล้วผักก็เขี่ยเอาลูกตักให้หมดตักไปเลยตักติดช่างมัน
ไม่ไม่ไม่ต้องเสียผักอ่ะกินไปเลย
ตักไปเลยลูกแล้วก็ติดช่างมัน
เอาเลย
แล้วก็เอาผักออก
อ่า
ฮูฮู
เนี่ยไม่เอากินเลย
นี่ไง
เฮ้ย
ปี
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นอย่าแย่งกัน
พี่พี่พี่มีชิ้นอีกมีชิ้นหนึ่งอ่ะ
หมูมีเป็นโล
แกไปเลยเพราะ
ไม่เอาแล้วอันเนี้ย ทิ้ง
เอาหมูให้หมด
เดี๋ยวพี่โอนะคะ
ดูแม่นเนาะพี่อ่ะ
โอเคค่ะ
รู้เลยแต่มีมันเล่นมันมันเลย
เป็นเซียน
เป็นไงที่รัก
กินมาหลายร้านแล้ว
หวาน
หอม
หมูมันจะหวานหวานแล้วก็เด้งนึบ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 
ป้า
ปีใส่กระปุก
ไหนอะ
หมูบด
กินเยอะมากน้องพีอะเริ่มแบบ
ไอ้คนถ่ายไม่ได้กินละ
ยั่ว
นี่ไง
หมูหมักยั่วยั่ว
นี่ไงเห็นไหมจับแล้วเจอเลยเห็นไหม อันนี้ใหญ่เกินพด
นี่นะคะก็จะไปจิ้มประมาณนี้ จิ้มในนี้เลย
อันนั้นสันใน ปี
ร้อน
อืม
จะใส่ผักบอกนะ
ไม่ใส่ ผักเป็นห่อเยอะมาก
อร่อย
เอาผักไปเก็บได้เลยนะ
ผักเจอแต่ผัก
พี่ปิดได้เลยลูกเดี๋ยวหม้อไหม้ ปิดเลย
ปิดแก๊สที
ระวัง
อันนี้เราต้มประมาณกี่หม้อแล้วเนี่ย
สาม
สี่สามหม้อ
สาม
เออไม่ได้ทีไม่ได้ใส่ต้นหอมเลย
โอ้โหย่าไม่ต้องใส่แล้ว
ตั้งชายใส่ไหมน่ะ
ขึ้นช่ายอ่ะ
ไม่ได้ใส่เลย
แม่แม่ใส่ขึ้นช่าย
ก็หาไม่เจออะ
ขึ้นช่าย
ใส่ไหม
ใส่ใส่ใส่เลยแม่ใส่สักต้นหนึ่ง
พอแล้ว
ไม่ใส่ไปก่อน
แล้วปิดไปแล้ว
เปิดเปิดนิดนึงเปิดนิดนึงอยากกินขึ้นช่าย
เอาใส่ต้น
ใส่ไปเลยแม่
ก็เหมือนไม่เห็นนะไปไว้ข้างล่าง
ถึงว่ามันรสแบบ มันก็อร่อยนะแต่แบบขึ้นช่ายมันจะช่วยตัดตัดให้มันมีกลิ่นพี่โอ
มันก็อร่อยอะ มีกลิ่นเนาะ
พอแล้วแม่เอาไว้กินพรุ่งนี้ใส่พรุ่งนี้บ้าง
หน่อยไหม
ไม่มีใครกินมีชมพู่กินคนเดียวอ่ะน้องชาย
ดีกินเยอะ
ทั้งบ้านมีคนกินผักอยู่คนเดียวเนี่ย
กินมีประโยชน์นะ ขึ้นได้เลย
ผักต้องกินเล็กน้อย
ก็ผัดขึ้นช่ายใส่ปลาช่อนเลย
ต้องใส่เลย
น้องกัสมาทานด้วยกันค่ะ
เขามีหม้อ
แม่เป็นแผนกใส่ผักนะคะ
แล้วก็กินด้วย น่ากินเยอะแล้วเนี่ยอิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้ว
ว่ากินน้อยมากเลย
คุณย่านะกินน้อยอ่ะ
น้อยเยอะหนูไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
คนคนคนนั้นกิน จะกินหม้อจะหม้อสุดท้ายแล้วกัสแม่เพิ่งเห็นตั้งโอ <laughs> พี่เพิ่งได้กินนี่แหละตั้งโอเนี่ยนี่
ยังไม่รู้มี
โอ้โห จะเพิ่งรีวิวไหนขอดูดิ
ไม่มีไม่มีใครแย่งเลย เดี๋ยวอัพ
เอ้ยอย่าแย่งกันเด้ ชอบกินมากเลยเนี่ยตั้งโออะ
แล้วอี
แต่แต่ตั้งโอนี่จะว่าไปพี่จะกินกับ
อ่าสงสารเด็กคนนึงอ่ะป้อนลูกมั่ง
กินกับซีอิ๊วกินกับซีอิ๊ว
อ้าว
พี่พีดูดิ
เออนั่นแหละ
สองชิ้นอะ
เป็นไงลูก
ตั้งโอ
จุ่มที่น่ะ
ตั้งโอตั้งโอกินตั้งโอก่อน
ไม่เดี๋ยวให้หมดก่อนแล้วใส่อีกที
เหรอ
พอไหมพอไหม
เดี๋ยวเราจะพรุ่งนี้เนี่ย
อืมตั้งโอ อร่อยมาก
เดี๋ยวหอม
คลิปนี้เหรอปะ
ใส่ไหมล่ะ
เออกินเถอะลูก
อร่อยมาก
กินเถอะกินเถอะ
แม่พรุ่งนี้ไปซื้อปลาทับทิมท็อปมาไอ้ท็อปมากอ่ะมันนึ่งดิ
ไม่เอา
ปลาทับทิมนึ่งมะนาวมีเครื่องปั่น
เนี่ยราดไอ้คนนี้พอดีเนี่ย
อืม
ใครจะกินแล้วลูกเด็กๆไม่กิน
เอ้าทำไมกินไม่ได้วะพาราดมะนาวอ่ะไม่ได้ฉลาด
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องพีจะไปเดินเซ็นทรัลกับคุณยายนะคะ น้องพีจะถล่มคุณยายเต็มที่เลยนะคะ
เอาตังค์ไว้ด้วยนะพรุ่งนี้พี่
มา ถามได้ไม่เสร็จเสร็จก่อนบ่ายสองครึ่ง
อ่ะน้องโพสคุยกับพี่ๆเขาหน่อยดิ คุยอะไรก็ได้บอกพี่ๆคะฝากเนื้อฝากตัวนะคะหนูมาเรียนอุดมดารุณีบอกดิอ่ะ
เดินบ่ายโมงบ่ายสอง
อ่ะพูดดีๆ สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ
อ่ะบอกพี่ๆเขา
ฝากตัวด้วยนะคะ
หนูมาเป็นเด็กอุดมดารุณีนะคะ บอกพี่เข้าไปเลยได้ห้องที่ได้ห้องห้องมีกี่ห้อง
แนนโนเองนะคะ
แนโนเออสวัสดีอ่ะสวัสดีแนโนอ่ะสวัสดีนะคะแนโนเองนะคะอ่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะเรโนนะคะ
<laughs> หัวเราะแบบแนโนดิ
เอ๋ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยแนโนหัวเราะจากในท้องอ่ะหัวเราะแบบแนโนทำไงแนโนหัวเราะไง
ไม่ดีไม่ดี
ดังนะ
เอาอ่ะลองดิอ่ะลอง
ไม่เอาไม่เอา
ไม่พี่โออยากหัวเราะแบบแนโนอยากดีอย่าห้ามอ่ะเอารับแนโนให้หน่อย <laughs> หัวเราะอีก
ไม่เอาแล้วยากมากเลยนะ
นี่คือแนนโนนะคะ
มีน้องของ ไม่ได้
พี่ชมพู่ก็นั่งกินข้าวกับแนนโนนะคะ
เหมือนแนโนนาบี บี ที เอส
เนี่ยค่ะไปยืดผมให้นางมานะคะเท่าไหร่นะป้าออกตังค์ให้เท่าไหร่
ห้าพัน
สามร้อยบาท
ห้าพัน
ผมห้าสิบไม่ได้เหรอ
นะคะนางไปยืดผมมานะคะนี่
สามพันห้าสิบ
เพราะนางอยากเป็นแนนโนนะคะหัวเราะแนนโนใหม่อีกรอบดิ อ่ะหัวเราะแบบแนนโนดิอ่ะสวัสดีค่ะแนนโนใหม่
ไม่ไหวว่ะ
ทำเลย อ่ะเริ่ม
สวัสดีค่ะแนโนนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
อ่ะหัวเราะแบบแนนโน
หัวเราะ
อ่ะแนนโนหัวเราะไง
ว้า
ลืมเอายา
ทำไมหัวไม่ได้
ลืมเอายามาวะ
<laughs> พี่โอแนนโน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้แน่นเนอะ
อ๋อนี่แน่นเนาะ <laughs> พี่อันนี้แน่นเนาะ อันนี้ชื่อแน่นโนะนะคะไม่ใช่แนนโนะนะคะ
ตัวแน่นอยู่ตอนนี้
นี่แน่นโนะนะคะส่วนคนนี้เป็นชื่ออะไรนะ
อิ่มครับ
ไม่ชื่อน้องอะไรเนี้ย
น้องพีฮะ พูดเรื่องห้องยาก
เออไอพจน์ไอพจน์เหมือนแนนโนจริงๆพี่โอ
หัวเราะเหมือนก็บอกแล้วไม่ดีหรอกแต่ก็ดี
เฮ้ยแนนโนเป็นคนดีนะพี่โอ
แม่หัวเราะไม่ถ้ากลัวน่ากลัวไง
เฮ้ยแนนโนดีนะพจน์เนาะเนอะเป็นคนดี
แนโนมัน ไม่ใช่คนดีแนโนเป็น
ป้าไปเทคืนยังอ่ะ
เป็นคนดี
แนโน
ป้าไปเทคืนยัง
ยัดเยียดความชั่วให้คนคนนั้นแนโนเป็นคนยัดเยียดความชั่วอยู่ที่คนเราอ่ะ
เอาไปวางไว้ตรงไหนก็ได้ไปวางไว้ตรงไหนก็ได้
มัน จะเลือกว่าจะเลือกทางไหนจะทำตามที่แนโนบอกหรือเปล่าแนโนเป็นคนยัดเยียดมากๆเลย อะไร
น้ำ
อะไร
เดี๋ยวไงลูก
<laughs> แนนโน
น้ำเปล่า
แต่
ตอนนี้ปีเตอร์ก็กำลังจะทานข้าวเหนียวมูนนะคะ
ผิดเลยลูก
อันนี้ใส่นี่เหรอ
อยากเห็นโต๊ะกินข้าวของปีเตอร์ไหม
ไม่เอา
สั่งตรงมาจากไหน
สวิตเซอร์แลนด์
สั่งตรงมาจากประเทศที่บุคคล
นะคะ โต๊ะกินข้าวของปีเตอร์นะคะ
บุคคลที่ไม่เคยรู้จัก
ปีเตอร์ปีเตอร์สั่งโต๊ะกินข้าวนี้มาจาก
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
โต๊ะกินข้าวปีเตอร์เท่ไหม
ตอนนี้กำลัง ข้าวเหนียวมูนนะคะข้าวเหนียวมูนนี่กะทินี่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 สังขยานะคะสังขยาร้านป้าแจ๋วนะคะไหนดูดิ
เราจะดูแม่ค้า
แม่ไม่กินขนมหวานนะ
แม่ค้า
ป้าบอกว่าหนูไม่เหมือนแนโนแต่ป้าบอกว่าหนูเหมือนจุนโกะ
จิงโกะเป็นใครอะ
จุนโกะ
จุนโกะเป็นใครอะ
เป็นคนที่จะเป็นลูกซาตานคนจุคนต่อไป
จนโก
ไม่ดีเธอล้อเป็นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแล้วปีเตอร์จะทำสังขยาให้กิน
มันคือว่า
แม่ไม่เดี๋ยวยกให้แป๊บนึงแม่ไม่กินนะ
กิน แม่จุกเลยนะคะ
ต้องกินน้อยๆคนอายุเยอะแล้ว
ยกอะไรชั่วขาวครับ
อันนี้สมัน
ยอมแพ้
ยอมยกธงนะเดี๋ยวเราจะให้ดู
อิ่มไปแล้วหนึ่งอิ่มไปแล้วสองนะคะ
อ่ะยกธงเลย
ตอนนี้ก็เหลือ
ยกธงถึงแล้วยก
แนนโนกับพี่ชมพู่นะคะ
ยกแล้วแอนโนยกธงแล้วครับ
แนนโน
แนนยังไม่กินหรอ
อ้าวแล้วยกธงทำไมอ่ะ
ไม่มีบอก เชื่อคนง่าย
มาดูขนมหวานปีเตอร์กัน
แม่พดมันอยู่บ้านเรามันอ้วนขึ้นนั่นน่ะแม่ น้ำหนักครึ่งกิโล
น้ำหนักไม่ขึ้น
เหรอ
กลัว
นี่ครับขอรีวิวหน่อย โอเคโอเคไหม
โอเคค่ะ ให้แม่ตักให้แม่
ฉันรู้
แม่แม่ไปกินสังขยาก่อน
วิจารณ์ให้ยาย
เดี๋ยวกินกับพี่
ไปตักให้คุณยาย
ฮะ
เดี๋ยวกินกับพี่
ไม่แต่ป้าจะยกเลยไงเอาเอา
ยายอิ่มอยู่ให้ยายย่อยก่อน
งั้นเอาเอายาให้ยายย่อยก่อนเย็นนู้นแล้วกันอันนี้ป้าคนเดียวนะฮะ
ไม่ได้จะ
ยังนะคะยังไม่ยอมแพ้ยังไม่ยอมแพ้
ยกธงแล้วแค่ดูดูเฉย
ใช่จะยอมแพ้นะคะ
นี่ก็
เฮ้ยวันนี้เนนโนกินได้เยอะมากเลยนะ
ๆวันนี้นะ
เยอะกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้จะดูเนนโนกันอีกไหม ดูครบทุกตอนหรือยัง
ดูครบทุกตอนแล้วดูมาสองรอบแล้วแต่อยากดูอีก
โกหกโกหก
เออ
ดูสองรอบจริงๆครั้งแรกดู spoil ครั้งที่สองดูจริงๆ
โกหก โกหก
จาก Netflix พี่พี
โกหก โกหก
ผู้สนับสนุนโดยพี่พีกับป้าปุ้ย
โกหก แย่งคนเด็กคนนี้แย่งไอติมทอดคนอื่นนะคะ
โอ้แยกไปชิ้นเดียวก็เอาคืนไปแล้ว <laughs> ครึ่งชิ้น
นิสัยไม่ดีเลย ใครสนใจจะติดต่อเป็นสปอนเซอร์ไอติมทอดก็ได้นะคะ
รับรีวิวทุกอัน
ทิ้งเบอร์ไว้ใต้ลิงก์ศูนย์เก้าหกหกสี่สามสองสามห้านะ
ไอติมทอดเจน
โอนมาได้เลยหรือจะโอนสนับสนุนค่าไอติมก็ได้นะคะ เลขบัญชีตึ๊ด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  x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  นะฮะ เดาเองนะฮะ
ใช่เพราะหัวเราะแบบแนนโนว่ะ
ถ้าแบ่งให้พี่มั่งแบ่งกันถึงแล้ว
ได้
แนนโนแนนโน
เหมือนเหมือน
เฮ้ยเหมือน
นั่นแน่นเนาะ
นี่แนนโนนะคะนั่นแนนโนแนนโน
ไม่ใช่แน่นเนาะแน่นเนาะ
แน่นเนาะ
ตัว ตัวอ้วนอะ
อ่ะปิดคลิปไปก่อนเดี๋ยวป้าจะกินข้าวเหนียวมูนปิดคลิปยังไง บอกพี่ๆเขาปิดคลิปแบบพี่ๆคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะก็แล้วแนนโนไงก็พูดกันก็อ่ะ
นันนุชอยู่ดีๆก็หายไป
อ่ะ ไม่ไม่อ่ะเราพูดดีปิดไลฟ์ทำไงปิดไลฟ์เห็นในคลิปปิดไลฟ์ก็ปิดกันยังไง
ก็อยู่ๆก็ปิดไลฟ์เลยทั้งนั้นนะ
โอกาสหน้าพี่จะมาหาใหม่
อ่ะ
เอาเด้
งง
ปิดไงก็ได้
อันนี้เลย สวัสดีค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปสั่งหมูด้วยที่เพจพี่ชมพู่ทำกินเองนะคะ
ขายของละนางเริ่มขายของละทั้งๆที่เรายังไม่ได้เปิดโรงงานเลยนะคะ โอเคบ๊ายบายก่อนนะโพส
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะ น้องพีปิดคลิปบ๊ายบาย ดีๆครับ
ร้อน
ปิดคลิปยังไงครับ ร้อนเหรอลูก
โอเคครับบ๊ายบายครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจพี่ชูทำกันเองด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย
ได้ครับบ๊ายบายครับ